ใครที่รู้สึกว่ารายได้เนี่ยดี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 แล้วก็มีลงและอยากจะขึ้นตลอดไหมอย่างน้อยสุดเท่าเดิมหรือขึ้นตลอดเอาไหมข้อที่หนึ่งเอาแรงๆไปเลยนะฮะปัญหาที่คุณเจอทั้งหมดที่ผมเล่ามาให้ฟังทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหมุนเงินไม่ทันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้ที่ขึ้นแล้วก็ลงปัญหาทั้งหมดไม่ใช่ปัญหาอันเกิดจากภายนอกแต่ปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาที่เกิดจากภายในการที่คุณไม่สามารถล็อกภายในของคุณได้เหตุการณ์ที่อยู่ภายนอกมันคือตัว reflect ของสิ่งที่เกิดขึ้นภายในสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกมันเหมือนกระจกถ้าไอตัวในกระจกเนี่ยมันไม่ยิ้มคุณจะทำไงครับเอามือไปแล้วกาให้มันยิ้มไม่ใช่คุณต้องยิ้มไอตัวที่มันอยู่นอกกระจกถูกไหมตัวที่อยู่ในกระจกมันเป็นตัวสะท้อนของสิ่งที่อยู่นอกกระจกผมไปส่องกระจกเนี่ยถ้าผมยิ้มตัวในกระจกจะยิ้มเหมือนกันสิ่งที่มันอยู่ภายนอกคือสิ่งที่คุณเห็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยระดับเลเวลบ้านของคุณที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยระดับเลเวลรถที่คุณขับอยู่ปัจจุบันเนี่ยระดับเลเวลของเงินที่คุณได้อยู่ปัจจุบันทุกอย่างระดับเลเวลของที่ทำงานที่คุณทำอยู่ในปัจจุบันมันคือตัวสะท้อนหรือมันคือภาพสะท้อนของคุณภาพของสิ่งที่อยู่ข้างในใจแปลว่าคุณไม่สามารถปรับสิ่งที่อยู่ในกระจกได้สิ่งที่คุณต้องปรับคือสิ่งที่อยู่นอกกระจกพูดง่ายๆคือสิ่งที่คุณอยู่ภายในตัวนั้นตัวนั้นคือตัว key เพราะจริงๆแล้ว money is not just a number แต่ money คือ energy money คือพลังงานเมื่อก่อนผมอ่านประโยคนี้ผมไปเข้าใจว่า money คือพลังงานแปลว่าถ้าเกิดคุณมี energy เยอะวันนี้คุณ alert ตื่นเต้นเยอะคุณจะหาเงินได้เยอะไม่ใช่ความเหนื่อยไม่ใช่ไม้บรรทัดวัดความสำเร็จการที่คุณเหนื่อยมากๆไม่ใช่ไม้บรรทัดที่จะวัดความสำเร็จของคุณสิ่งที่ key หลักที่ผมค้นพบและผมใช้และแม่ง work มหาศาลเลยคือตัว vibration ที่อยู่ข้างในถ้าคุณแบ่งนะคุณเห็นมือถือคุณที่คุณอยู่ปัจจุบันหรือเก้าอี้ที่คุณนั่งอยู่ปัจจุบันหรือโต๊ะที่คุณวางมือถืออยู่ปัจจุบันเนี่ยแต่ถ้าคุณซูมเข้าไปสิ่งที่คุณจะเห็นคืออะไรคือโมเลกุลของมันถูกไหมการจับโยงของโมเลกุลถ้าคุณซูมโมเลกุลเข้าไปถ้าคุณมีกล้องที่มันดีมากๆคุณจะเห็นอะไรเล็กกับโมเลกุลคืออะตอมแล้วเมื่อก่อนคนเชื่อว่าและของที่เล็กที่สุดในโลกคืออนุภาคที่ชื่อว่าอะตอมอะตอมมันจึงแปลว่าแบ่งย่อยอีกไม่ได้อะตอมคำความหมายมันตรงเป๊ะแปลว่าแบ่งย่อยอีกไม่ได้แต่ปัจจุบันมันมีวิทยาศาสตร์อีกแขนงหนึ่งเขาเรียกวิทยาศาสตร์แขนงควอนตัมควอนตัมเนี่ยเจาะลึกลงไป zoom in เข้าไปในในอะตอมพอ zoom in เข้าไปในอะตอมสิ่งที่ไอ้ควอนตัมเนี่ยนักวิทยาศาสตร์สายควอนตัมมันเจอแล้วก็เป็นสิ่งที่ได้รับรางวัลโนเบลปี สองพันยี่สิบสอง เดือนตุลาคมเขาไปค้นพบว่ามันมีอนุภาคอีกอันหนึ่งที่แม่งอยู่ในอะตอมอนุภาคนั้นเขาเรียกว่าควอนตัมส่องไปลึกๆคุณอาจจะเห็นอะตอมต่างๆยึดโยงเป็นเล็กๆของโมเลกุลอีกทีหนึ่งแต่ถ้าคุณซูมเข้าไปในอะตอมอีกคุณจะเห็นอะไรใน Coach Bank คุณจะเห็นสิ่งที่แม่งเรียกว่าควอนตัมฮะคุณจะเห็น Coach Bank เป็นกลุ่มคลื่นสิ่งผมพูดคือวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์โลกนี้มีสองแขนงคือควอนตัมฟิสิกส์กับนิวตันฟิสิกส์นิวตันฟิสิกส์หยุดแค่ระดับอะตอมก็คือค้นพบมาถึงระดับอะตอมนั่นแปลว่าทุกอย่างในโลกนี้เมื่อ zoom in เข้าไปเยอะๆทั้งหมดมันคือคลื่นฮะมันคือสิ่งที่เรียกว่า vibration หรือมันคือคลื่นคุณนึกถึงคลื่นนะเคยเห็นคลื่นไหมที่เขาวาดรูปอย่างเงี้ยขึ้นลงขึ้นลงอ่ะมันคือคลื่นเอาความลับไปเลยนะฮะจุดที่ทำให้คุณมีเงินมากขึ้นคือคุณต้องทำตัวเองให้มี vibration match หรืออยู่ในระดับเดียวกันกับเงินในระดับที่คุณต้องการ ไม่งั้นเงินในตรงนั้นจะไม่มีทางเข้ามาหาคุณได้ ต่อให้มีคนเอามาให้ เดี๋ยวมันจะหมดไปเอง ลูกค้าที่ปกติเคยปิดได้ พอ vibration คุณตก ลูกค้ากลุ่มนั้นก็จะปิดไม่ได้ ดังนั้นจุดหลักคือคุณต้องสามารถ control vibration ของคุณตัวคุณเอง ให้อยู่ในเลเวลหรืออยู่ในระดับเดียวกันกับจำนวนเงินที่คุณต้องการ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้คุณสามารถกด subscribe ได้ที่ YouTube Channel Coach Bank Supakit ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ คุณจะรู้คลิปนี้ก่อนใครและคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆครับ